สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วใน EP รีวิวสนามครับ วันนี้เป็นคิวของสนามลีโอเชียงรายสเตเดียมนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดู detail ของสนามแห่งนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็มาดู detail ตอนนักเตะ walk out ออกมาจากอุโมงค์ในสนามก่อนนะ นี่ครับ detail ตอนที่มีกองเชียร์มีผู้ชมอยู่ในสนามเนาะสนามแห่งนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นลีโอเชียงรายสเตเดียมเนาะแต่ก่อนก็เป็นสิงห์สเตเดียมยูไนเต็ดสเตเดียมเนาะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลีโอเชียงรายสเตเดียมตามผู้สนับสนุนหลักของทีมเนาะสนามแห่งนี้ถือว่าเป็นฟุตบอลสเตเดียมอีกหนึ่งสนามนะที่ผมมาชอบมากเลยครับ เป็นสนามที่มีความจุถึง 12,000 ที่นั่งเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ และเป็นฟุตบอลสเตเดียมโดยขนานแท้นะ โดยที่ไม่มีลู่วิ่งไม่มีลานเนาะเดี๋ยวเราจะมาดู detail กันครับ ซึ่งผมจะให้ดู detail คร่าวๆตอนที่มีผู้ชมและกองเชียร์ในสนามก่อนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสแตนเขามีทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ สนามแห่งเนี้ยซึ่งผมมาชอบมากเลยครับ นี่นะก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นสนามที่สวยอีกหนึ่งสนามในไทยลีกเลยนะ ใน PES เนี่ยเขาก็เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะครับ นี่ครับ The Pride of เชียงรายความภาคภูมิใจของชาวเชียงราย โอ้โหทำมาถือว่าสวยมากเลยนะ นี่ครับแชมเปี้ยนในปี 2019 เนาะเชียงรายแชมป์ไทยลีกปี 2019 โอเคครับ detail ตอนที่มีคนดูมีผู้ชมมีกองเชียร์ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ไม่มีกองเชียร์นะ ซึ่งจะให้ detail และรายละเอียดมากกว่านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดเลยครับ let's go มาครับ เดี๋ยวมาดู detail ตอนที่ไม่มีกองเชียร์กันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสแตนฝั่งนี้กันเนาะซึ่งตรงเนี้ยตรงมุมก็จะมีป้าย LCD ครับบ่งบอกสกอร์เนาะแล้วก็มีรั้วกั้นแล้วมีรูปนักเตะด้วยนะโหเขาทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพประกอบด้วยนะว่าสนามจริงอ่ะมันเป็นยังไงว่าในเกมอ่ะทำมาเหมือนสนามจริงขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดู detail สแตนตรงนี้เลยดีกว่าครับ ซึ่งเขาทำมาเหมือนมากเลยนะที่นั่งเนี่ยเป็นสีดำอ่ะก็เหมือนของจริงมากเลยครับ ตรงนี้เขาก็ใส่ป้ายสนับสนุนมานะ แล้วก็มีโลโก้สโมสรเนาะซึ่งด้านนอกเขาก็มีลักษณะของตราสิงห์ข้างนอกด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้ก็ดูตรงนี้ก่อนครับ โอ้โห ตรงมุมนี้ก็มีป้าย LCD นะ ส่วนสแตนฝั่งนี้ โอ้โหเขาก็ทำมาเหมือนครับ ซึ่งผมก็จะขึ้นรูปให้ดูเช่นเคยเนาะว่ามันเหมือนขนาดไหน โอ้โห แล้วเขามีป้าย LCD ขนาดใหญ่ด้วยนะ อยู่ทางด้านนี้เหมือนกัน ทำมาเหมือนมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสแตนหลักกันบ้างนะสแตนหลักก็จะตรงที่นั่งเขาก็ใส่ texture มานะสลับกับสีส้มเนาะส้มดำเนาะเป็น เชียงรายยูไนเต็ดเนาะเป็นตัวย่อครับนี่นะก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะสแตนหลักนี่ครับตรงซุ้มม้านั่งตัวสำรองของฝั่งทีมเยือนและทีมเหย้าก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ถือว่าทำมาเหมือนอีกหนึ่งสนามเลยครับ นี่คือสนามในเกมนะครับเนี่ยเก็บรายละเอียดมาขนาดนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูสแตนทางฝั่งด้านตรงนี้กันบ้างเนาะ ซึ่งสแตนตรงนี้ก็ทำมาเหมือนมากๆครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปภาพให้ดูนะว่ามันเหมือนจริงไหม เขาก็ใส่ texture ของสิงห์สเตเดียมเนาะซึ่งเป็นชื่อสนามเก่าครับแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนในปี 2019 ครับ ความภาคภูมิใจของชาวเชียงราย เดี๋ยวผมจะมาให้ดู detail ทางด้านนอกสนามกันบ้างนะว่ามันเหมือนจริงไหม โอ้โหดูครับเหมือนไหมผมว่าเหมือนมากเลยนะเขาก็ใส่ลานจอดรถมาด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดู detail ตรงนี้นะ เขาใส่มาเหมือนมากดูครับเป็นที่ขายบัตรเนาะที่จำหน่ายตั๋วเนี่ยครับเขาใส่มาแล้วมีตู้ ATM ด้วย ว่ามันเหมือนไหมว่าชาวเชียงรายที่เคยไปสนามครับเหมือนหรือเปล่านะก็มาดูกันนะนี่ครับจุดจำหน่ายตั๋วนี่สิงห์สเตเดียมเนาะแล้วมีรูปสิงห์อยู่ข้างหน้าครับ โอ้โหแจ๋วจริงๆนะทำมาเหมือนจริงๆซึ่งเช่นเคยครับ สนามในไทยลีกอ่ะผมอยากให้ทุกทีมปรับเป็นฟุตบอล stadium ทั้งหมดเลยเนาะอยากให้พัฒนาไปพร้อมๆกันล่ะครับก็ ใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บทีเดียวเสร็จหรอกครับสนามที่ใช้เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเป็นสนามของรัฐบาลหรืออะไรเนี่ยก็อยากให้ ทีมแต่ละทีมปรับมาเป็นสนามของตัวเองเนาะเป็นเอกชนนะเนาะเหมือนเชียงรายเหมือน BG เหมือนบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับเหมือนหนองบัวพิชยะที่เขามีสนามเป็นของตัวเองเนาะ โอ้โหเนี่ยครับก็จะทำให้ฟุตบอลไทยก้าวหน้าไปอีกเนาะ ลักษณะสนามก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับของเชียงราย ส่วน EP หน้าพี่จะไปที่ไหนก็ฝากน้องๆรอดูรอชมกันด้วยนะ ก่อนจะจากไปก็เหมือนเดิมครับฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่อง RUOZIL ด้วยนะครับตอนนี้ก็ทะยานสู่ 2,000 sub นะก็ยังไม่ถึงหรอกครับแต่พี่ก็อยากให้มันถึงเร็วๆนี้เนาะก็ฝากน้องๆกด sub ให้พี่กันด้วยนะสำหรับ EP นี้รีวิวลีโอเชียงรายสเตเดียมพี่ก็ขอลาไปก่อนครับผมส่วน EP หน้าจะไปที่ไหนก็มาไว้ลุ้นกันเนาะส่วน EP นี้สวัสดีครับ